ทุกคนวันนี้เรา จะมารีวิวร้านลูกชิ้นนานกินนะคะ ที่ดังที่สุดในนครพนมในตอนนี้นะคะ ก็คือสาขาใหญ่จะตั้งอยู่ที่อำเภอเรณูนครนะคะ บ้านเจโอ๊ตเลยนะคะ ทุกคนไม่มีใครจะไม่รู้จักเจโอ๊ตนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ให้ชมดูสินค้าในร้านนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่ทางร้านก็จะมีลูกชิ้นหมูแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อนะคะ มีสองอย่างนะคะ นี่เลยร้านเขาจะใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรเผ็ดนะคะ ทางร้านมีขายวางหน้าร้านไว้นะคะ สีดำก็จะเป็นอ่า น้ำจิ้มไม่เผ็ดอ่าไม่ใช่ สีดำจะเป็นน้ำจิ้มสูตรเผ็ดนะคะ สีส่วนสีขาวก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรไม่เผ็ดค่ะทุกคน โอ้โห อลังการมากเลยน้ำจิ้ม นี่คือยังไม่หมดนะคะ ทุกคน เจ๊บอกว่าข้างในมีอีกเพียบนะคะ เอาออกมาแค่ส่วนน้อยนะคะ อันนี้ก็จะคือผักเขานี่คือแบบอื้อหือ สดกรอบมากทุกคนฟังเสียง นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ ทุกคนเขาจะย่างให้ทุกคนนะคะ เอาไปกินกับลูกชิ้นเลยค่ะ อันนี้อ้อ อันนี้คือน้ำจิ้มสูตรอะไรนี่ อ๋อสีขาวเขาจะเขียนแปะไว้ว่าไม่เผ็ดนะคะ ตัวนี้ โอ้ขนาดไม่เผ็ดก็ยังแบบ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มของทางร้านนะคะ เป็นน้ำจิ้มสูตรไม่เผ็ดนะคะ เคี่ยวด้วยมะขามเปียกโอ้โหน่ากินมากเลยทุกคน อ่าฮะ แล้วมาต่อน้ำจิ้มสูตรเผ็ดกันนะคะ ทุกคน นี่ signature ของทางร้านเลย นี่นะคะพริกเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยทุกคนโอ้น่ากินมาก ร้านอื่นมีไหมเนี่ย เห็นแต่ร้านเลนเห็นแต่ร้านที่เรณูนครค่ะทุกคนเป็นแบบนี้ โอ้โห สุดยอด น้ำลายแตกเลยเห็นแค่นี้ อ่ะปิดฝา ตัวนี้ก็จะเป็นผักชีไว้สำหรับโรยหน้าน้ำจิ้มนะคะ นี่เลยเขียวๆสดๆเลยทุกคน โอ้โห อันนี้ก็คือ ซี อี โอ เจ้าของร้านค่ะทุกคนเรารับออเดอร์ แต่ละวันเขาจะมีลูกจ้างประมาณ หนึ่งถึงสอง คนนะคะ คนหนึ่งช่วยกันปิ้งช่วยคนหนึ่งช่วยกันขายแล้วอีกคนหนึ่งก็ ไปส่งนะคะ เอ้ย นี่นะคะร้านลูกชิ้นนานกิน สาขาใหญ่น้ำจิ้มสูตรเย็ดจัดจ้านนะจ๊ะ ใครชอบเย็ดก็มาร้านนี้ ใครไม่ชอบเย็ดก็มาร้านนี้ได้นะทุกคน นี่เลยนะคะ นี่ ทางหน้าร้านเขาก็จะมีผ่านรถผ่านเยอะมากค่ะทุกคน นี่ทางนี้ก็จะไปทางธาตุพนมนะทุกคน นี่ใครผ่านไปผ่านมาก็จะเจอร้านเนี่ยโดดเด่นมากเลยทุกคน ใครไม่ลองก็ต้องลองแล้วนะทุกคนนาทีนี้ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ